On the hill. Over the castle on the hill.
โอเคครับวันนี้อยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้ก็จะมาขาย ไอ ดี เอส วี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ เป็น ไอ ดี ที่ stream เมื่อวานต้องบอกว่าแบบ อ่า สุดอยู่นะ สุดเลยอ่ะ พลัง สิบแปด ล้านก็เห็นกันแล้วนะครับผม พลังอยู่ที่ สิบแปด ล้าน เลเวล หนึ่งร้อยแปด อันดับลานประลอง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ครับ โอเค ไปดูรูปร่างกันไหม รูปร่างเยอะมากนะ อ่า รูปร่างก็มีตัวหาหายากแบบ เอส อาร์ ก็อ่ะ โซนิก skin แล้วกัน อ่า นี่ costume อ่า โอเค มีซอมบี้แมวนะครับ ซอมบี้แมว แล้วก็อะตอมิก อ่ะ แทงท็อปดาร์กชายนะครับ ไปดูพวก เอส อาร์ อ่า แน่นอนครับผม อัศวินจักรกลก็มีแล้วนะครับ มีเป็นตัวเลยนะ โบลอสนะครับ costume จีนอสแต่ไม่มีจีนอส ยุงแดง กาโร่นะครับ ฟุบุกิ โกเคสึอ่ะ บาคุซัน ไอกาโร่ธรรมดา จี โฟ หน้ากากหวาน แล้วก็ทัตสึมากิสอง ซึ่งมีแต่ costume นะครับ โอเค อันดับพลังก็ถือว่ายังอยู่ top ร้อยนะ อันดับพลังอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ครับ ผ่านด่าน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตัวละครสุดแกร่งที่ เจ็ดสิบห้า กิวอันดับ สิบสาม ครับ โอเค ไปดูตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ทัตสึมากิ โบลอส ซอมบี้แมน กาโร่ โกเคสึ เกโลกิโล มอสกิโตเกิร์ล ไซบอร์ก จี โฟ โซนิก ราชาทะเลลึก พุลิพุลิซันเนอร์ ราชาใต้ดิน ดาร์กชาย แทงท็อปมาสเตอร์ คาบุโตะ เด็ก วัคซีนแมน อะตอมิก หน้ากากหวาน อัศวินขับเคลื่อนครับ นี่ โคตรเท่นะครับ ของดองก็มีตัวดำ สิบแปด ใบนะครับ โอเค ก็ไปดูกาโร่ก่อนนะครับ กาโร่ costume ไม่พอครับผม เป็นกาโร่ที่ ห้า ดาวม่วงแบบหยุดเวลานะครับ ต้องย้ำอีกทีคือ สี่ ดาวกับ ห้า ดาวมันคือต่างกันมากนะ ความแรงนะครับ อ่ะ ไอเทมเฉพาะ สาม ดาว ตาเฉพาะ สี่ ดาว เป็นเซตโจมตีล้วนๆเลยนะครับ มีโกเคสึนะครับ ใส่ เอช พี ไป ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สี่ ดาว ยุงแดง ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สี่ ดาวครับผม เป็นเซตโจมตีล้วนๆเลย ซอมบี้แมวนะครับ เป็นป่าเถื่อนนะครับผม ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สาม ดาว ซอมบี้แมว costume ด้วย ทัตสึมากินะครับ เป็นทัตสึมากิหนึ่งนะ ไอเทมเฉพาะ สาม ดาว ตาเฉพาะ สาม ดาวครับ เป็นเซตโจมตีความเร็ว หนึ่ง ชิ้นนะ มีด้วงนะครับ ใส่ เอช พี ไป อ่า ไอเทมเฉพาะของด้วง สาม ดาวแน่นอนครับผม ผมเอาด้วงไปอัพอัศวินขับเคลื่อนแล้วนะครับ อ่ะ มีหน้ากากหวานนะครับ ก็ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สาม ดาว เป็นเซต เอช พี นะครับ แล้วก็ความเร็วนะ แทงท็อปนะครับผม ก็เป็นความเร็ว สอง ชิ้นนะ ไอเทมเฉพาะ สาม ดาว ตาเฉพาะ สาม ดาว เกียโลกิโลนะครับ ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สอง ดาว เป็นเซต เอช พี แน่นอนครับผม มีโบลอสไว้ตีบอสอีกนะครับ เป็นเซตป่าเถื่อนนะ ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สอง ดาว นี่ครับผม อัศวินขับเคลื่อน ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ สี่ ดาวครับ เป็นเซต เอช พี ไปนะครับผมกลัวยืนไม่ไหวก็ใส่ เอช พี ไปแน่นอนครับผมอัศวินกับเคลื่อนต้องบอกว่า passive ผมคิดว่าแบบจะแค่แปลงร่างหรืออะไรพอมาใช้จริงก็อ่า ลด damage นะครับผมเหมือน เหมือนดาร์กชายอ่าคล้ายๆดาร์กชายประมาณนี้ ลด damage ไม่ติด cri อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถาวรนี่ของจริงไหมของจริงไหม อ่าเดี๋ยวผมขอไปใส่ทีมหลักเลยนะ ทีมหลักผมไม่ได้ใช้ซอมบี้แมวนะครับผม ไม่ได้ใช้ด้วงด้วย โกเกสึก็แทบจะไม่ใช้ ถามว่าใช้ไหมก็ใช้ได้แหละแต่ผมจะเอาอัศวินขับเคลื่อนไปนะครับผมเพื่อความเท่ล้วนๆเลย อืมนี่อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ผมจะให้พวกนี้อยู่ข้างหน้าเพราะว่ากันตายนะครับเอาแบบนี้เลย แต่ว่าผมขอไปศึกดวลก่อนเลยแล้วกันอ่ะเพราะว่าแบบ ตัวละครเราเยอะนะ มีทั้งฮีโร่ปีศาจเนี่ยคือแบบอ่ะเยอะจริงๆผมจะใช้ทีมหลักไปเลยดีไหมหรือผมจะใช้ทีมขายขำดี อ่ะทีมหลักผมก็ประมาณนี้เลย อืม กาโร่ยืนหน้าใช่ไหม กากหวาน อ่ะแบบนี้แล้วกันอ่ะ โอเคไปศึกดวลกันเลยครับผม บทเพลงบันดาลใจไปก่อนครับผมหน้ากากหวานนะ ไม่รู้จะได้เห็นอันตีของอาอัศวินขับเคลื่อนหรือเปล่า กาโร่ปล่อยหมัดครับต้องบอกก่อนกาโร่เราค่อนข้างแรงในระดับหนึ่งเลย นี่ไง แล้วก็ทัดต่อนี่คือแบบจบเกมเลยปะเนี่ย
不愉快消えて。
โอเคพลังจิตทะลวงครับผมตู้ม ยังไงโอเคกาโร่ปล่อยหมัดต่อครับ อัศวินขับเคลื่อนเราออกช้าที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่า มันไม่สามารถบัฟความเร็วให้ตัวเองได้นะ อ่าแทงท็อปอบรัดฟัดเหวี่ยงครับแน่นอนครับผมก็เก็บไปแบบชิวๆอืมผมว่าไปทีมหลักเลยไหมอ่ะไปทีมหลักเลยดีกว่าผมว่า โดนอะไรซี่สิ้นสุดแล้วกันอ่ะ โอเคเราจะสู้ยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ นี่คนนี้แปดล้านเองคนนี้สิบเอ็ดล้านมีอะไรโอ้โห น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ น่ากลัวนะน่ากลัวนะลองไหมหรือจะลองดี ผมใส่อัศวินขับเคลื่อนไปอ่ะอืม อ่ะลองดูลองดู อันนี้เรากดเองได้นะประเด็นอ่ะผมก็ให้กดเองไปแล้วกัน ขอกดเองขอกดเองบทเพลงบันดาลใจไปก่อนเลยครับนี่ โอเคแล้วก็กาโร่ปล่อยหมัดแบบหล่อเท่ครับ
終わりだ。くたばれ。
โอ้โหวัคซีนแมนหลับไปเลยนะ ยุงจู่โจมพริบตาไปอ่ายุงนี่แหละ อือหือไม่ตายนะอย่างอึดอะ buff ให้ใคร buff ให้ทัตสึมากิอ่าตีไปครับผมตอนนี้เขาเหลือแค่สี่ตัวเท่านั้นเลื่อนหินทำลายฟ้าแต่โล่งใจหน่อยที่วัคซีนแมนตายแล้วนะ แน่นอนครับผมเรามี อัศวินกับเคลื่อนอยู่ทำให้ลด damage ไปได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ เราก็เลื่อนหินทำลายฟ้าใช่ไหมไม่ใช่ครับผมพลังจิตทะลวง เราก็แรงเหมือนกันแหละเอ้ยอัพมาขนาดนี้ตู้มเนี่ย เกโลกิโลคิวบิกพังทลายมาครับ แน่นอนว่าค่อนข้างจะเบานะเกโลกิโล ทัดเราทัดเราก็ยังยืนได้อ่ากาโลตีไปหนึ่งทีจู่โจมพริบตามาใส่อัศวินขับเคลื่อนครับผม อัศวินขับเคลื่อนตายเลยนะเพราะว่า ยอมรับอะอาวุธสามดาวเลยนะ ไล่ตีตั้งแต่ turn แรกอีกแล้วโคตรเซ็งผมลืมสังเกตเลย อ่ะตายเป็นที่เรียบร้อย โอเคบทเพลงบันดาลใจเหลือให้ไปตบดิบทเพลงบันดาลใจนี่แหละ โอเคบทเพลงบันดาลใจไปครับ ตีไปตีไปโอเคสวยอยู่ กาโร่ปล่อยหมัดแบบหล่อเท่ เกียโลเกียโลตายโอเคยุงไล่ตีอีกดาร์กชัยไม่ย่อท้อถือว่าค่อนข้างสวยนะครับจู่โจมพริบตาไปใส่ ดาร์กชัยเลยแล้วกันอ่ะเอาให้จบๆครับผม โอเคดาร์กชัยตายเป็นที่เรียบร้อยทัดก็อ่ะตีธรรมดาไปแล้วกัน ติด critical ด้วยเหรอ ยุงไล่ตีเป็นยังไงยังไม่ตายครับผมยุงจู่โจมพริบตามาครับ จะจะทนเราไหวหรือเปล่าล่ะกาโร่สับหน้าไปอีกแล้วก็เกียโลกิโลตีแบบ กาโร่ตีตามด้วยยุงต่อนี่ ไม่ย่อท้อเหรออ่ะไม่เป็นไรนะครับผม หน้ากากหวานตบหน้าไปโอเคเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยนะ แต้มจะถึงพันห้าป่ะเนี่ยอ่ะไปต่อกันเลยครับ อู้พลังมีแต่พลังเยอะๆเลยอ่ะ คนนี้สิบสี่ล้านขอดูตัวหน่อย ยุงสี่ดาวม่วงโอเคคนนี้อ่ะ ยุงห้าดาวม่วงนี่คือเถื่อนจริงๆอ่ะผมไม่สู้กับยุงห้าดาวม่วงหรอก เถื่อนเกินยุงอยู่ตำแหน่งไหน ยุงอยู่ตรงเกโลกิโลนะ โอเคครั้งนี้จะได้เห็นอัศวินแล้วหรือเปล่าหรือเปล่านะ บทเพลงบันดาลใจไปก่อนเลยครับหน้ากากหวาน นี่ตบหน้าไปกาโร่ปล่อยหมัดไปครับ เอาแบบหล่อเท่เลยนะ นี่นี่ปล่อยหมัดแบบหยุดเวลามีตัวตายหรือเปล่าไม่มีแต่ว่าเลือดก็ลดไปเยอะแต่ด้วยคอเกโลกิโล เลือดก็กลับมาเหมือนเดิมโอเค จู่โจมพริบตาไปครับยุงขอเน้นๆที เออต้องอย่างนั้นตายไปเลยครับผมทัตสึมากิ คิวบิกพังทลายมาตัดเลือดเราก่อนนะ แต่ผมโล่งใจไปแล้วแหละอย่างทัตสึมากิตายไปแล้วก็โล่งใจไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ อืมกาโร่ตีไปหนึ่งทีโอเคเลื่อนหินทำลายฟ้าไม่ใช่ครับผมพลังจิตทะลวง ตูม ตายไปแล้วนะครับสำหรับ Tank Top Master หมัดโกเคสึครับ แน่นอนว่ายังกับมดกัดครับผม ดวงต่อยอัดมาก็มดกัดครับ อ่ะโอเคสั่งให้ตีกิโลกิโลไปแล้วกัน กาโร่สับหน้าโอเค ยุงตีหน้ากากหวานหน้ากากหวานเกือบตายแต่ยังไม่ตายก็โล่งใจไปแล้วอ่า ไปเลยครับผม Transform Silver ครับ นี่โคตรเท่โดนคำสาปด้วยด้วง บทเพลงบันดาลใจไปหน้ากากหวาน อืมอืมตบหน้าด้วงปล่อยหมัดไปครับ คือด้วงเขานี่คือจะได้ตีตอนไหนน่ะจะทันหรือเปล่า ไม่น่าได้ตีละอ่ะไปเลยครับผมจุดจมพริบตา นี่ วันนี้อยาก stream ไอ ดี นี้อีกจังแต่ดูก่อนดูก่อน อ่ะโอเคเดี๋ยวไปตีบอสกันเลยเพราะว่าอยากเล่นนานกว่านี้นะแต่มันจะไม่ทันการ ตีบอสอ่ะตีเจริวแล้วกันวันนี้ อ่าถามว่าพี่ทำไมไม่ใช้ จี โฟร์ ล่ะพี่อืม ก็อยากเอาไปเพื่อความเท่ล้วนๆนะครับผมอ่าไปกันเลยไปกันเลยไม่ต้องคิดแล้วอ่า พลังจิตขึ้นหินมาก่อนเลยตุ้ม ดูซิตัวไหนเราจะได้ก่อนโอเคโบลอสอัตโนมัติไปลูกเตะราชันนะ อ่าเราจะเห็นโบลอสด้วยนะครับเก้าล้านนะครับ damage ยุงจุดจมพริบตาไป สิบสี่ล้านตามที่เห็นเลยนะครับติดรับ damage แล้วนะครับกาโร่ตีไปอีกหนึ่งทีครับผม สั่งให้ใครตีสั่งให้กาโร่ตีโอเค Transform Silver ครับ นี่โดนคำสาปไปสองล้านสองนะรอบนี้ เดี๋ยวคอยดูรอบต่อๆไปกันนะครับ โอเคก็ยิ่งแรงอ่ะนี่เปลี่ยนอาวุธเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นดาบแล้วนะ เก้าล้านยุงไล่ตีไปที่สี่ล้านหกนะครับ เก็บ stack แล้วนะครับผมสิบสองล้านนะ Transform Silver มาอีกมา ครั้งนี้จะได้เท่าไหร่ กาโร่ตีไปครับผมยุงก็ไล่ตี สั่งให้กาโร่สับหัวตามด้วยยุงต่อนี่คือแรงจริงๆนะ นี่ Transform Silver ครับผม อ้าวครั้งนี้ล้านสี่เองเหรอ โอเค ครั้งที่แล้วน่าจะติด critical นะครับผมทำให้เป็นสองล้านนะ น่าจะประมาณนี้นะครับ ลูกเตะราชันครับไปโบลอส สิบล้านครับยุงไล่ตีไปนี่ฮิวเต็มอีกแล้วเลือด จู่โจมพริบตาไปครับผม แปดล้านนะรอบนี้ รอดูเก็บ stack สี่ของไอ อัศวินขับเคลื่อนนะครับ กาโร่สับตามด้วยยุงต่อ นี่ครับผมสี่ล้านเก้าเท่ากันเลย transform silver ไปครับ สองล้านหนึ่งอ่า จากประมาณล้านสี่ก็มาสองล้านหนึ่งนะครับผม ต่อไปก็อีกประมาณสองรอบอะ damage จะสิ้นสุดน่าจะสี่รอบนะครับทำ damage ได้สูงสุดนะ โอเค จู่โจมพริบตาไปครับยุง สิบสองล้านตอนนี้ลุ้น damage ของไออัศวินขับเคลื่อนมากเลย คือเราเป็นสาย เอช พี นะครับ ถ้าใส่โจมตีไป damage ก็จะได้เยอะกว่านี้แน่นอน แต่ผมใส่ไปแบบกันตายนะ ประมาณนี้เลย ก็พอเล่นได้อยู่นะครับ ถึงไม่มีแบบตัว combo แต่ก็เอามายืนเฉยๆก็ได้นะ อ่า ครั้งนี้สองล้านหกนะครับผม แรงขึ้นเรื่อยๆ แรงขึ้นเรื่อยๆ ครั้งสุดท้ายน่าจะตกที่สามล้านหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวรอดูครั้งสุดท้ายกันเลยครับ เก้าล้านเก้าเลขสวยนะ จู่โจมพริบตาครับ ซอมบี้แมวฟื้นมา ซอมบี้แมวยิงธรรมดายุงไล่ตีนะครับ โอเคสวยอยู่นะ damage ที่ทำได้สักห้าร้อยล้านหรือเปล่าเนี่ย เดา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 เฉยๆนะ transform silver ครับ ไปแบบเท่ๆสามล้านหนึ่งนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมกดข้ามเลย ก็ให้ดู damage ที่มันแบบ buff ขึ้นเรื่อยๆของอัศวินขับเคลื่อนนะครับ อ่าห้าร้อยห้าสิบล้านนะ อ่า ตีบอสที่ทำได้คือห้าร้อยห้าสิบล้านนะครับ ก็เยอะสุดในกิลเลยแล้วกัน อ่ะโอเคก็สรุปเลยนะครับผมก็ ไอ ดี นี้หลักๆที่เห็นแบบเอาเด่นๆเลยนะครับ ก็มีกาโร่นะครับห้าดาวแล้วก็ costume ด้วย อ่าอาวุธสามดาวแบบหยุดเวลาหล่อเท่ มียุงซึ่งเป็นตัว meta นะครับผมมีหน้ากากหวานซึ่งเป็นตัว meta อัศวินขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็ตัวอื่นแบบโบร้อยแบบโอ้โหตัวละครตัวดำนี่คือแบบใช้ได้ค่อนข้างเยอะอันนี้ไป meta ทีมปีศาจอยู่นะเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ย อ่ะก็ยังไปได้อยู่โอเค ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมอัศวินขับเคลื่อนนะครับอ่า ราคา สองพันหกร้อย บาทนะครับ แค่อัศวินขับเคลื่อนตัวเดียวนะ ที่เติมแบบยัดไปน่ะก็ประมาณ สามพัน แล้วนะครับผมผมตีเลขกลมๆไปเลย สามพัน อาจจะ สองพันห้าร้อย สามพัน สามพันห้าร้อย อ่ะ ผมตีเลขกลมๆไป สามพัน ยังไม่รวมแบบไอ้หน้ากากหวานแล้วกาโร่ costume ไหนจัดอะไรอีกไหน costume จีนอตที่ไม่มีตัวไหนทัตสึมากิอีกโอ้โห ต้องบอกว่า สองพันหกร้อย นะครับค่อนข้างที่จะ คุ้มค่านะครับอ่า ก็ใครสนใจนะครับผมก็ติดต่อมาเลยนะครับ ก็ขึ้นให้แล้วนะครับผม ก็โอเคครับ ขอบคุณครับ